นะคะวันนี้เราจะมาพูดในส่วนของอ่ารองพื้นหรือว่าตัว Perfection Liquid Foundation ของโลแซงนั่นเองตัวนี้วิตคอลลาเจนนะคะ เอส พี เอฟ สิบ นี่เลย ขวดสีทองแสนพรีเมียม ด้วยเนื้อที่ประสิทธิภาพของมันเนี่ยค่อนข้างเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ มันจะไม่เหมือนกับตัวรองพื้นทั่วไปที่เป็นเนื้อครีมที่เข้มข้น คือสำหรับตัวนี้แล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดเจนเลยว่า เราจะลงรองพื้นด้านขวาและด้านซ้าย ด้านขวาเนี่ยเราจะลงรองพื้นก็คือตัวนี้นั่นเอง ในส่วนของด้านซ้ายนะคะ เราจะไม่ลงรองพื้น แล้วเราจะมาดูกันว่ามันจะแตกต่างกันยังไงระหว่างสองด้าน อันดับแรก กดเลยค่ะ ขออนุญาตหัวมันบิดได้เนาะตึ้งตึ้งบิดได้นะคะ เอาแค่พอประมาณนะคะ เพราะเราใช้แค่ด้านเดียว ประมาณนี้ สำหรับ Liquid Foundation วันนี้เรามา review ให้ดูในเบอร์ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเบอร์ผิวสองสีออกขาวเหลืองแล้วก็สองสีจนสองสีที่ไม่ขาวมากสามารถใช้ได้อันดับแรก ด้านนี้ซีกนี้เราจะทารองพื้นนะคะ แตะมันลงไป วิธีลงรองพื้นที่ดีถ้าเรามีเวลานะคะ แนะนำว่าให้ใช้มือเนี่ย เกี่ยมันลงไปเลย ใช้มือเป็น skin ค่ะ แต่ว่าใช้เวลานาน ซึ่งเวลาปกติของเราเนี่ย เราไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งเกี่ยมันให้มันเป็น skin ขนาดนั้น เพราะวันนี้ วันนี้ก็เลยจะขออนุญาตใช้แป้ง ตัวนี้นะคะ แม็ก หนึ่งเก้าหก หัวเฉียง สำหรับแปรงตัวนี้ก็คือจะเป็นแปรงบัฟรองพื้นนั่นเอง การใช้แปรงข้อดีก็คือมันจะช่วยทุ่นเวลาในการแต่งหน้าขึ้นนะคะ มันจะไม่เหมือนในการเอามือลงแล้วก็กดแล้วก็ใช้มือตบ แต่บางคนเขาก็ไม่ถนัดใช้แปรง เนื่องจากว่าใช้มือมันง่ายกว่า มันบังคับทิศทางของนิ้วมือเพื่อที่จะเกลี่ยรองพื้นง่ายกว่า โอเคค่ะ ต่อมานะคะ หลังจากที่เราลงรองพื้นแล้วเรียบร้อย เราจะมาเซตทุกอย่างที่เราได้ทำไปนั้นในตอนแรกด้วยแป้งฝุ่นหรือว่า finish face powder แป้งฝุ่นเนี่ย ข้อดีของมันคือถ้าเราลงรองพื้นเสร็จแล้วเราตบด้วยแป้งที่เป็นแข็งเลยมากๆ รองพื้นด้วยความที่มันเป็นน้ำแล้วก็ลิควิดเยอะๆนั้น มันจะทำให้ตัวแป้งที่เราลง อย่างเช่นเราลงแป้งแข็งเลยเนี่ย มันจะทำให้เป็นคราบแน่นอน ไม่ว่าคุณจะผิวหน้าดีแค่ไหนเราก็แนะนำให้ลงด้วยแป้งฝุ่นเพื่อเซตทุกอย่างก่อน แล้วก็ค่อยลงในส่วนของแป้งแข็ง วันนี้สำหรับแป้งฝุ่นนะคะ เราใช้ finish face powder ของโลแซงนั่นเอง ตัวนี้เอ่อเราจะใช้ในส่วนของเบอร์ สี่สิบ ก็คือสำหรับผิวสองสีขาวเหลือง แล้วก็สองสีที่ไม่ขาวมากสามารถใช้ได้ โอเค เปิดฝามันขึ้นมาเลย สังเกตดูนะคะ พับเขาจะใหญ่มาก พับเขาจะเวอร์วังมาก เย็นนิดนึงเนาะ ผ่านการใช้งานมาแล้ว เคาะมันลงมาค่ะ ตบ ลงแป้งฝุ่นอย่าถูนะคะ ค่อยๆซับมันลงบนหน้าเนาะ อันนี้ด้านนี้เราจะลงใน เอ่อ ในด้านที่เราลงรองพื้นไว้นะคะ เรายังไม่ได้ จากที่เราลงแป้งฝุ่นไปแล้วนะคะ ลงลงเลย เดี๋ยวลงให้ดูก่อน เพื่อที่จะได้เห็นความแตกต่างชัดเจน ข้างที่ไม่ได้ถูกทาอะไรเลย เนื่องจากเราทาแค่สกินแคร์มา มันจะรู้สึกว่าหน้ามันไม่โอเคเหมือนด้านที่เราถูก เอ่อ ทารองพื้นแล้วก็แป้งฝุ่นแล้ว อันนี้เราลงแค่รอง เอ่อ ลงแค่แป้งฝุ่นนะ ถ้าต่อไปเราลงทูเวหน้าเราจะเด้งแล้วก็จะเนียนกว่านี้นะคะ โอเค อันนี้เราลงแป้งฝุ่นแล้วเรียบร้อย เสร็จ ต่อมาค่ะ เรามาดูในส่วนของนางเอกของเราเลย ตัวนี้ อ่ะ เป็นแป้ง two way cake แป้งอัดแข็ง ตัวนี้นะคะ อ่า ตลับแสนเก๋นะบอกเลย โอเคค่ะ วันนี้เราใช้ Perfection two way cake เบอร์ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ผิวสองสีออกขาวเหลืองเหมือนกัน อันดับแรก อธิบายก่อน ในส่วนของ two way cake นะคะ ความพิเศษของมันที่มันต่างกันกับแป้งตัวอื่นเลยก็คือ เราจะมีพับมาสองชิ้น ก็คือในเซตเนี่ย เขาจะให้พับมาสองชิ้น ก็คือชิ้นแรกก็คือเป็นส่วนในส่วนของพับยางพารานั่นเอง พับตัวนี้จะแตกต่างกันกับพับที่เป็นพับผ้าหรือพับกำมะหยี่ตัวนี้นะคะ แตกต่างกันยังไงก็คือ ในส่วนของพับที่เป็นยางพาราคือตัวนี้จะใช้ลงแป้งเน้นเพื่อที่ให้แป้งเนี่ยลงผิวหน้าแล้วแน่นและติดทน หรือว่าเพื่อที่ป้องกันเหงื่อออกแล้วหน้าเราจะไม่เป็นคราบเลยนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งตัวต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของพับกำมะหยี่ พับตัวนี้จะแตกต่างกับพับยางพาราตัวแรกก็คือ ตัวนี้นะคะ มันเป็นพัฟที่ใช้ซับระหว่างวัน ใช้ซับหลังจากที่เราลงพัฟที่หนักแล้ว เพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยฟู พองและนวลขึ้น นั่นเอง อันดับแรกเราลงพับหนักก่อน ซับมันลงไปเลย เบาๆก่อนนะคะ ค่อยๆลง ซีกซ้ายกับซีกขวามันช่างต่างกันชัดเจนมากมาย โอเค ต่อมา หลังจากที่เราลงพับหนักแล้ว ตามที่อธิบายไปขั้นต้น เราจะมาลงพับเบากัน เพื่อให้หน้ามันผ่องแล้วก็ฟูแล้วก็เนียนขึ้น ก็คือตัวนี้นะคะ ตบมันลงไป โอเค หลังจากที่เราลงแป้งแล้วทั้งสองพับครบ เรามาดูกันว่า ข้างที่ลงรองพื้นแล้วกับข้างที่ไม่ถูกลงอะไรเลย มันจะมีความแตกต่างกันชัดเจน เนี่ยค่ะ สามตัว แค่นี้เอง